คุณหมอครับผมอยากจะถามนิดนึงว่าไอ้ยาที่คุมหลัง
เพศสัมพันธ์
การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยครับ
ครับ
ดีหรือไม่ดีครับ
ครับถามว่าดีหรือไม่ดีเราต้องตอบอย่างนี้ครับยาคุมกำเนิดตัวนั้นเนี่ยออกฤทธิ์ไหมในการป้องกันการตั้งครรภ์ออกฤทธิ์ครับ มีข้อดีตรงไหนถ้าเกิดเราใช้ถุงยางอนามัยแล้วมันเกิดรั่วเราก็ใช้ตัวนั้นนะครับเป็นการซ้ำสองแต่ถามว่าทำไมคุณหมอทั้งหลายถึงไม่คิดจะให้ใช้ตัวนั้นเป็นตัวแรก ก็เพราะเราลืมเราคิดแค่การตั้งครรภ์เท่านั้นเองเราลืมเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อันตรายมันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มากกว่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามานั่งคิดแค่ไอยาคุมกำเนิดหลังมีเพศสัมพันธ์เราก็จะเกิดอันตรายแล้วก็ฝากน้องๆไปเลยนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยมิจฉาชีพหรือว่าคนที่คิดร้ายต่อทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะ มีเยอะนะครับถ้าน้องๆผู้ชายอาจจะโดนปนด้วยยานอนหลับครับ ชนิดไม่มีสีไม่มีกลิ่นกินเข้าไปแล้วโดนเข้าไปทำอะไรตื่นมาแล้วไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ยทำไมมันถ่ายอุจจาระแล้วมันเจ็บๆนะ อาจจะโดนนะครับผู้ชาย ส่วนผู้หญิงนะครับยาที่กินเข้าไปปัจจุบันนี้ใส่เข้าไปเดี๋ยวนี้เขาผสมทั้งยานอนหลับและยาคุมกำเนิดหลังมีเพศสัมพันธ์เลย นะครับกินเข้าไปเสร็จไม่รู้ตัวเสร็จแล้วไม่ตั้งท้องแต่ได้ติดโรคมาครับ จึงอยากฝากทั้งน้องๆผู้ชายและผู้หญิงว่าปัจจุบันแอลกอฮอล์เนี่ยมันเยอะเหลือเกินซื้อตรงไหนก็ได้แถมชนิดเป็นขวดค็อกเทลเต็มไปหมดเลยทำให้เราสูญเสียสติสัมปชัญญะเยอะแล้วแต่ที่อันตรายคือที่ใส่ลงไปในนั้นเนี่ยอันตรายกว่าเพราะฉะนั้นถ้าพวกเราจะดื่มนะครับผมแนะนำดื่มจากกระป๋อง ที่ยังไม่ได้เปิดฝา แล้วขอให้เปิดฝาด้วยตนเองนะครับเช็ดให้เรียบร้อยก่อนค่อยเปิดฝาไม่ใช่ว่าชีวิตมันแย่ขนาดนี้เลยเหรออาจารย์หมอ แต่การป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขจริงไหมครับเช็ดเรียบร้อยแล้วเปิดนะครับเพราะมีอยู่ชนิดเดียวเท่านั้นเองครับกระป๋องที่เขาใส่ยาไปไม่ได้เพราะในกระป๋องมันอัดลม นะครับขวดเปิดแล้วใส่แล้วปิดฝาได้รับรองปิดได้เหมือนเดิมเด็ดขาดเลย นะครับปิดแล้วอัดแก๊สตามเข้าไปได้ด้วยแต่กระป๋องไม่ได้ครับเปิดตรงนั้นปุ๊บ ปิดกลับไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นดื่มจากกระป๋องเสมอนี่ไม่โฆษณาให้กระป๋องเขานะแต่เราต้องรักชีวิตเราไว้ก่อน